Z T V.
ช่วงนี้พี่บอยจิรชาติมารออยู่แล้ว วันนี้เขาจะมีนวัตกรรมยานยนต์รุ่นไหนมาอัปเดตกันนั้น ตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสภายนอก แล้วก็ภายในของเจ้า All New Yaris Cross ไปแล้วนั้น แต่ว่ายังไม่ได้ขับจริงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Toyota Alive นะครับผมจะได้มีโอกาสสัมผัสทดลองขับ ทดลองสมรรถนะของเจ้า All New Yaris Cross กันแล้ว ส่วนเส้นทางจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวตามกันไปดูครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่หลังพวงมาลัยของเจ้า All New Yaris Cross เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่าอัตราเร่งของเจ้า Yaris Cross คันนี้ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะครับผมบวกด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร อัตราเร่งเนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ได้อัตราเร่งแบบนี้ผมถือว่ารับได้เรื่องพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะโอเค เวลาขับในระดับความเร็วที่ไม่สูงมากเบาแต่ไม่ถึงกับเบามากครับผมเรื่องของเบรกก็เบรกได้ดี ผมมีความรู้สึกว่าตัว Yaris Cross คันนี้อาจจะออกแบบมาให้ขับไม่กระโชกโฮกฮากหรือว่าคนที่ไม่ต้องการใช้ความเร็วสูงมากนักใช้ในเมืองอย่างเงี้ยผมว่าขับได้สบายๆนะครับผมในส่วนของหน้าจอ Infotainment นะครับผมก็รองรับทั้ง Android Auto Apple CarPlay มาตรฐานทุกอย่าง ซึ่งจะดูได้ตั้งแต่ในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้าว่าตอนนี้รถเราที่เราขับอยู่เนี่ยมีการทำงานยังไงนะครับผมเราสามารถดูในเรื่องขององศาของรถได้เนื่องจากว่าบางครั้งอาจจะมีขึ้นเนินลงอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับระบบช่วยเหลือ assist ต่างๆ ก็มีในเรื่องของกล้องรอบคันนะครับผมซึ่งสามารถมองจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ พอเข้ามานั่งด้านหลังปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าในส่วนของ legroom ตรงนี้กว้างขวางมาก headroom ตรงนี้ถ้าเกิดว่า คนที่มีส่วนสูงเยอะหน่อยอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าออกแบบมาได้เหนือความคาดหมายว่ารถเล็กแต่ออกแบบได้กว้างขวางดีนะครับผมรวมถึงหลังคาตรงนี้เป็นหลังคาแก้วนะครับถ้าเกิดว่ามันร้อนลงมามากเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีเอ่อเป็นม่านไฟฟ้านะครับผมปิดให้ Toyota เนี่ยเชื่อถือได้ในเรื่องของแอร์นะครับผมมีความเย็นแล้วแถมไม่พอ Yaris Cross ตัวนี้ด้านหลังเนี่ย มีช่องแอร์ให้อีกถึงสองช่องนะครับด้านหลังปรับอิสระแยกซ้ายขวาของใครเองนะครับผม บอกเลยว่าความรู้สึกส่วนตัวค่อนข้างจะประทับใจนะครับผมเป็นรถ SUV ที่ compact แต่ความสะดวกสบายในการขับรถเนี่ยผมว่ามีมาให้ครบนะครับผมอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้นะครับผมวันนี้เราขับมาแบบอัดเต็มรถติดอะไรของเราเนี่ยทำได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กิโลลิตรประมาณนั้น ซึ่งถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่สนใจอยากจะลองสัมผัสหรือลองขับเชิญไปได้ที่โชว์รูม toyota ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ